สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษาองค์นี้นะครับ ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เกศจรดซุ้ม มีการลงรักปิดทองล่องชาตินะครับ ลักษณะของพิมพ์ทรง ก็ดูแล้วน่าจะเป็นพระสมเด็จ ยุคปลายนะครับ ถึงแม้เราจะไม่เห็นเส้นบังคับพิมพ์ได้ชัดเจนเท่าไหร่ ก็เพราะว่ามีลักมีทอง ปิดไว้นะครับ แต่ก็ยังเห็นรายละเอียดอย่างอื่น เช่น การนั่ง หน้าแข้งซ้ายเล็กคมชัดนะครับ ฐานสิงก็เล็กคมชัด ปลายฐานเชิดขึ้นทั้งสองข้าง ฐานล่างสุด มี รอยยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางฐาน ซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์นะครับ พระสมเด็จที่มีการลงรักปิดทองล่องชาติแบบนี้ ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่ทรงคุณค่านะครับ เพราะว่า เป็นพระสมเด็จที่ทำไว้สำหรับให้เจ้าขุนมูลนายคนชั้นสูงนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าทั้งรักทั้งทองทั้งชาติล้วนแต่เป็นสิ่งที่มีราคาแพง โดยเฉพาะทองคำ ซึ่งเป็นธาตุที่มี คุณค่าตั้งแต่โบราณกาลนะครับ ด้านหลังขององค์พระก็เป็นหลังกระดาษนะครับ แล้วก็มีการลงรักปิดทองล่องชาติเต็มองค์ มีส่วนที่รักทองชาติหลุดล่อนออกไปเป็นบางส่วน เราก็เห็นเนื้อในที่เป็น เนื้อของปูนเปลือกหอยที่มีสีขาวนะครับ อันนี้เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกต พระสมเด็จที่มีรักมีทองมีชาติ ถ้าเป็นพระสมเด็จที่มีความเก่าถึงยุค เราก็จะเห็นความเป็นธรรมชาติขององค์พระได้อย่างชัดเจนนะครับ ด้านข้างนะฮะ ตามขอบก็ยังมีรักทองชาติติดอยู่นะครับ ด้านใน องค์พระก็งดงามนูนเด่นนะครับ หน้าอกก็สูง ซอกแขนลึก เส้นสายต่างๆเห็นชัดเจนนะครับ เนื้อในขององค์พระเป็นสีขาวนะครับ ภาพนี้เป็นภาพองค์เต็มของด้านหน้านะฮะ บ่งบอกถึงความงดงามคลาสสิก บ่งบอกถึง พุทธศิลป์ที่งดงาม บ่งบอกถึงศิลปะ วัฒนธรรมที่ถ่ายทอดมาจากโบราณของชาติไทยเรานะครับ เมื่อก่อน ในวงการพระเครื่องนะฮะจะ ไม่นิยมเล่นหาพระสมเด็จที่มีการลงรักปิดทอง หรือลงรักอะไรต่างๆทั้งๆที่ความเป็นจริงนะฮะพระสมเด็จองค์ดังๆที่เราเห็นในหนังสือที่มีการซื้อขายกันแพงๆ ก็ล้วนแต่เป็นพระสมเด็จที่มีการลงรักมาทั้งสิ้นนะครับ บางองค์ก็รักหลุดล่อนออกไปบางองค์ก็ถูกล้างรักออก แต่บางองค์ก็ยังติดอยู่เต็มๆอย่างเช่นพระสมเด็จพิมพ์ลุงพุทธนะครับ องค์ลุงพุทธเนี่ยก็มีการลงรักไว้นะครับ ด้านหลังก็ถือว่าเป็นหลังที่มีความมาตรฐานนะฮะ ถ้าเราดูลึกเข้าไปเราก็จะเห็นรอยปูไตรอยหนอนด้นนะครับ นอกเหนือจาก ลักทองที่ปิดไว้ ประเดี๋ยวต้องมาดูด้วยกล้องกระขยายสูงนะครับถึงจะเห็นชัดเจนว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงกันครับ เริ่มจากใบหน้านะครับ อันนี้เป็นลักษณะของเนื้อในขององค์พระ พระสมเด็จนะครับเนื้อในจะเป็นสีขาว ทั้งนี้ก็เพราะว่า มีส่วนผสมหลักในการสร้างเป็นปูนเปลือกหอยนะครับสีอื่นๆที่เราเห็นตามผิวพระ อาจจะเกิดจาก สีของน้ำลักที่คุมไว้ เกิดจากสีของน้ำว่านสีของยางไม้ที่คุมไว้ หรือเกิดจากลักษณะ ขององค์ประกอบ ในสถานที่ที่เก็บพระไว้นะครับอย่างเช่นพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ส่วนมากจะมีสีออกน้ำตาลนะครับ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม แต่ว่าเวลาเนื้อในจริงๆตามปูนที่งอกขึ้นมาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ พระเกศของพระองค์นี้นะฮะแกะได้อ่อนช้อยแล้วก็ยาวไปจรดซุ้ม ทองที่ติดอยู่ก็ยังเหลืองอร่ามงดงามนะครับ ลักสีดำที่ติดอยู่ก็ยังพอมองเห็น ชาติสีแดงที่ติดอยู่ก็ยังพอมองเห็นนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของหน้าอกนะฮะ รูปภาพอาจจะ ไม่ชัดเจน ทั้งนี้ก็เพราะว่าลักทองที่ปิดไว้ยังติดอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของหน้าท้องและก็วงแขนนะครับ เราก็ยังมองเห็นความเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคอย่างชัดเจน นั่นก็คือเส้นสายที่มีความพลิ้วนะครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ ทั้งนี้ก็ดูจาก เส้นชายจีวรตรงนี้นะครับ ตรงหัวเข่าซ้าย เส้นชายจีวรจะมีเฉพาะพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะครับ ส่วนพิมพ์อื่นๆเราจะไม่เห็นเส้นชายจีวรปรากฏขึ้นมา อย่างเช่น พิมพ์ฐานแซม นะฮะ ก็จะไม่เห็นเส้นชายจีวร อันนี้เป็นหัวเข่าขวานะฮะ ถ้าองค์นี้ไม่มีลักทอง ปิดไว้อาจจะเห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายตรงนี้นะครับ อันนี้ถ่ายให้เห็นถึงฐานบัวแล้วก็ฐานสิงห์นะฮะ ความเป็นธรรมชาติเราเห็นได้อย่างชัดเจน ปัจจุบันเราศึกษาสะสมพระสมเด็จ อันดับแรกต้องดูเรื่องของความเก่า จากนั้นก็ดูเรื่องของธรรมชาติบนองค์พระนะครับ พระสมเด็จที่มีความเก่า แล้วก็มีธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นบนองค์พระ จะเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ลักษณะแบบนี้มนุษย์ไม่สามารถจะทำขึ้นมาได้นะครับ อันนี้เป็นฐานล่างสุดนะฮะ เส้นของฐานล่างสุด นะฮะ จะมีรอยยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางฐาน ซึ่งเป็นลักษณะของเอกลักษณ์ของพระยุคปลายนะครับ อันนี้ก็เกิดจากต้นแบบในการสร้างพระสมเด็จยุคปลายนะครับ ซึ่งอาจจะจำลองพุทธศิลป์มาจาก พระพุทธรูปยุค ต่างๆ ส่วนอันนี้เป็น หัวฐานล่างสุด ด้านขวาหรือฐานเขียงนะครับ มีความเป็นธรรมชาตินะฮะ มีความเก่าชัดเจน เราเห็นลักทองชาติที่ติดอยู่ มีความยับความย่น มีความเก่า ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้มบนฝั่งขวาขององค์พระนะครับ สังเกตดูเส้นซุ้มนะฮะ เส้นสายก็มี การเซตตัวขยุกขยิกนะครับ อันนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งซ้ายนะครับ บริเวณนอกเส้นซุ้มก็ยังมีลักทองชาติที่ยังติดอยู่นะฮะ ความเก่าก็ทำให้ทองมีลักษณะที่ยับย่น ลักก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็น ภาพบนพื้นผิวนะฮะ อันนี้เป็นสีแดงนี่เป็นชาตินะฮะ สีข้างในเป็นสีดำของลัก ทองคำก็ปิดอยู่นะครับ เนื้อในจริงๆขององค์พระเป็นสีขาว ภาพนี้ก็แสดงถึงความเป็นธรรมชาติขององค์พระนะครับ พระเก่าต้องมีลักษณะที่เป็นธรรมชาติลักษณะแบบนี้นะครับ มียับมีย่นมีสีหลุดออกไป มีทองติดเล็กน้อยมีลักดำที่ยังติดอยู่ ลักษณะแบบนี้ มนุษย์ไม่สามารถจะทำขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่า สีสันต่างๆจะกลมกลืนเป็นธรรมชาติ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังนะฮะ อันนี้เป็นเนื้อ ในที่เป็นสีขาว อันนี้เป็นภาพตรงมุมนะฮะ ซึ่งเราอาจจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระขยายสูงไปด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นใบหน้านะฮะ เมื่อดูใกล้ๆนะฮะ เราก็ยังพอมองเห็น มวลสารที่ซ่อนอยู่ในเนื้อ ประเภทจุดดำจุดแดงนะครับ ลักษณะของความเก่า เช่นตรงนี้เป็นลักษณะของลักที่มี ความยับย่นมีความเก่านะฮะ ถ้าเราศึกษาในเรื่องของความเก่าให้เป็น ศึกษาในเรื่องของธรรมชาติให้เป็น ศึกษาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เป็น ก็จะสามารถหาพระสมเด็จที่มี ความแท้มาใช้บูชาได้นะครับ ถ้าเราศึกษาในเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรงเส้นโน้นเส้นนี้ ที่จะให้เหมือนพระสมเด็จที่ บรรดาเซียนต่างๆ ที่นำมาชี้ตำหนิพิมพ์ทรงโชว์ให้ดู เราก็จะ ไม่เจอพระแท้นะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าเมื่อเราเจอพระคล้ายๆกับของเซียน ที่ประกาศว่าใครมีพระแบบนี้แบบนั้น จะซื้อในราคาแพงๆ เมื่อเราเอาขึ้นไปให้เขาดู เขาก็ ตีเก๊นะฮะ ทั้งนี้ก็เพราะว่า เขาไม่อยากจะซื้อพระเรา การไม่ซื้อพระก็ต้องบอกว่าเป็นพระเก๊นะครับ ในคำพูดที่ว่าจะซื้อในราคาแพงๆ ก็เป็นแค่ เทคนิคการตลาดนะครับ เป็นเทคนิคในการที่จะ นำเสนอพระของ เซียนทั้งหลายที่เขามามาโชว์ ว่าเป็นพระที่มีราคาแพงนะฮะ บางคนก็เอาพระครึ่งซีกมาโชว์นะฮะ บอกว่าขนาดครึ่งองค์ ที่แตกหักแบบนี้ยังเช่ามาราคาหลายๆแสน คนก็เชื่อกันนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาใหญ่ในการศึกษาสะสมพระสมเด็จนะครับ เพราะว่า เวลาเราไปให้เซียนดูเขาก็ต้องตีเก๊ตลอดไป ทั้งนี้ เซียนทั้งหลายก็เป็นพ่อค้าพระ นะฮะ ดังนั้นเขาจะไม่ซื้อพระในราคาแพงๆแต่ถ้าจะขายก็ต้องขายในราคาแพงๆนะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็ หยดน้ำยาเช็ดกับยูแคนไซต์กันครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังนะฮะ อันดับแรกก็ต้องดูตามขอบตามมุมเช่นเดียวกันนะครับ ถึงแม้พระจะมีการลงรักปิดทองล่องชาติไว้ แต่อย่างไรก็ตามก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็นนะครับ อย่างเช่นลักษณะช่วงนี้จะเป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมานะครับ ความเป็นธรรมชาติของรักของทอง ก็เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตดูนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเนื้อพระสมเด็จ ข้างในจะเป็นสีขาว หรือปูนที่งอกขึ้นมา บนพระสมเด็จนะฮะก็จะเป็นสีขาว ที่เป็นสีขาวก็เพราะว่า ปูนเปลือกหอย จะเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จ ซึ่ง น่าจะเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นพวกมวลสารต่างๆ ที่นำมาผสมไว้นะครับ ดังนั้นในสมัยก่อนที่ศึกษากันเรื่องของเนื้อพระเครื่องนะฮะ ก็ศึกษาตามจินตนาการ ศึกษาตามบันทึกที่เขาจดไว้ว่ามวลสารแบบนั้นแบบนี้มีอะไรบ้าง นะครับ ก็ สีของพระ ถ้าเป็นลักษณะของสี แบบมวลสารที่เขียนไว้ ก็ตีว่าพระองค์นี้เป็นพระที่เป็นเนื้อแบบนั้น นะครับ อย่างเช่นเนื้อขนุน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการศึกษาแบบเก่านะครับ ซึ่ง ความรู้ความสามารถเทคโนโลยี ก็ไม่มากเหมือนปัจจุบัน แต่ปัจจุบันเรามี กล้องกำลังขยายสูง มีหลักของธรรมชาติวิทยา มีหลักของวิทยาศาสตร์มาช่วยกัน วิเคราะห์พระสมเด็จ ก็สรุปได้ว่าพระสมเด็จ ส่วนผสมหลักจริงๆในการสร้างก็คือเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งตรงกับคำโบราณที่เรียกพระสมเด็จว่า พระปูนปั้นนะครับ แล้วก็พระที่มีการลงรักปิดทองหรือลงรักต่างๆนะครับ ปัจจุบันเราก็ศึกษาเราก็สรุปมาได้ว่าเป็นลักษณะของเอกลักษณ์ของวัดระฆัง ซึ่ง ครูบาอาจารย์คนโบราณท่านคิดวิธีที่จะนำมา รักษาเนื้อพระให้คงทนถาวร ให้อยู่ไปนานๆนะครับ ดังนั้นใครเจอพระสมเด็จที่มีการลงรักนะฮะ ไม่ว่าจะลงรักแบบไหน ถ้าเก็บได้ก็ต้องเก็บนะครับ เพราะว่า มีโอกาสแท้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประเดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ลงไปแล้วนะครับ เป็นการพิสูจน์ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จ ขององค์นี้ว่าจะมีความเก่าถึงยุคหรือไม่นะครับ ถ้าพระสมเด็จขององค์นี้มีความเก่าถึงยุค แล้วก็ในเนื้อพระมีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง น้ำยาที่เราหยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ด บนพื้นผิว แล้วก็มีฟองอากาศขึ้นมา แต่ถ้าพระองค์นี้เป็นพระใหม่ พระที่อายุไม่ถึงยุค พระที่ทำด้วยปูนปลาสเตอร์ ทำด้วยปูนซีเมนต์ หรือทำด้วยเรซิน น้ำยาที่เราหยดลงไปก็จะไม่เกาะบนองค์พระ จะกระจายหายไปนะครับ น้ำยาเราก็สามารถทำใช้เองได้นะครับ โดยนำเอาน้ำส้มสายชูหนึ่งส่วน ผสมกับน้ำ สี่ส่วน แล้วก็นำมาใส่ขวด ยาหยอดตาหรือขวดที่สามารถหยดได้นะครับ จากนั้นก็นำมาเช็คอายุของพระสมเด็จของท่านที่มี ถือว่าเป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ตอนนี้เรากำลังลงไปในตำแหน่งที่หยดน้ำยาเมื่อตะกี้นะครับ จะมาดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง ถึงแม้จะมีลักมีชาติคุมไว้นะครับ แต่ก็น่าจะมีปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นว่าเป็นยังไง ตอนนี้เราถึงจุดที่หยดน้ำยาแล้วนะครับ ปรากฏว่าน้ำยาเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ ฟองอากาศมองค่อนข้างจะลำบากนะครับ เพราะว่าสีจะใกล้เคียงกับเนื้อพระ แสงสว่างของไฟก็ทำให้ดูลำบากนะครับ ก็ปรากฏว่ามีฟองอากาศขึ้นมานะครับ ถึงแม้จะดูยากสักหน่อย ก็สรุปได้ว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอย ซึ่งตรงกับคำโบราณที่เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้นนะครับ จากนั้นเราก็ถ่ายรูปแล้วก็เช็ดน้ำยาออก หลังจากถ่ายรูปแล้วก็เช็ดน้ำยาออกแล้ว เราก็มาดูด้านหน้ากันต่อ มาดูความเป็นธรรมชาติ มาดูลักษณะของรักทองที่ติดไว้นะครับ ทองคำเป็นธาตุที่มีคุณค่าตั้งแต่โบราณกาลนะครับ ดังนั้นพระสมเด็จที่มีทองคำที่มีการลงรักปิดทอง ก็ย่อมมีความโดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์นะครับ ทองคำเป็นธาตุที่นำมาใช้สำหรับเจ้านายชั้นสูง พระสมเด็จที่มีการลงรักปิดทองแบบนี้นะครับ จะเป็นพระสมเด็จที่มีความงดงาม แล้วก็เขาจะคัดเลือกพระที่สมบูรณ์สวยงามมาลงรักปิดทองไว้ความเป็นธรรมชาติขององค์พระดูได้อย่างง่ายดายนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของรักที่มีความเป็นธรรมชาติ สีขาวๆที่เราเห็นนี่เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมานะครับ ลักษณะของรักก็ยับย่น มีความเก่าให้เราเห็นนะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้ม นะครับ มีความงดงามคลาสสิก เป็นพระสมเด็จที่ทรงคุณค่า ทำไว้ให้สำหรับเจ้าขุนมูลนาย และอาจจะเป็นพระสมเด็จที่สร้างในวาระพิเศษ ดังนั้น พระพุทธคุณก็ย่อมโดดเด่นเข้มขลังนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ